สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอมยุกนะฮะวันนี้ก็กมาอยู่เกมฟ้าคายสี่นะครับผมเออผมก็ได้ไปซุ่มเล่นมาเอ,อ่นิดนึงแล้นนะฮะตอนนี้ผมก็เนี่ยได้ไปถล่มค่ายไอ้น,นี้แล้วเรียบร้อยนะฮะถล่มคนเดียวใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงนะฮะแม่งยากสัตว์ครับอันนี้ผมก็เพิ่งมาเปิดเสาตรงนี้เสร็จนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะไปทําภารกิจนี่แต่วันไม่มีตัว L ตรงนี้ผมไปทําตัว Y ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ โจกิแอนเลกกี้นะฮะซึ่งมันใกล้สุดนะผมจะไปทำอันนี้ก่อนแล้วกันโอเคเขามีที่ปีนกูไม่ปีนครับกูในฮอเลยฮะเอาละลงตรงนี้ครับลงกาเล่หุมสีนะบ้านของถึงแนละ้วเฮ้ยวัวจอดดีๆก็ไม่ได้อสัตว์ลองเข้าไปดูทิครับ มีคนอยู่ข้างในด้วยครับ where the demons of modern life cannot reach you you are safe here our friend oh, comes from afar seeking, seeking answers okay, i'm sensing we are sensing we are sensing you want to know who we are right am oh, gloria really and this is reggie but you stranger you you're the son of a legend i see a world of danger and, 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 and a mother with a black blackened heart hey jay welcome to guru ashram what, what are you doing here this is my parents' house why don't you guys get out oh what why does he want us to get out i don't know ask him you ask him hey i'm right here Oh, he's right here. Good for him. He knows where he is. <laughs> okay, welcome. Come in. Yeah. After all, two casse, two concert. Um, we'll clean up. We'll be we'll be out momentarily. But first, let's uh have a little peace pipe where we hash out the details. You're into this sort of thing, right? You know what I think. I'm okay. Bong So what are you guys doing here anyway? Uh, AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right, she'd like to press the flesh, as it were. A little meat and greet You being the meat. Well, we tried the carrot. Guess he wants the stick then. Hey! <laughs> what the f... fork? Oh <laughs> ตดนฉีดยาสลบแล้วฮะตอนนี้จะตื่นมาที่ไหนวะเนี่ยอ้าวอีกแล้วเหรอเอาเหมือนกับเอาเราไปทำพิธีอะไรครับเนี่ย

He's abandoned his people to live in the decadence of America. But he returned. Uh, oh. Oh. to face judgment. Uh. Your judgment, people of Kirat. I'm going to Some people believe you can make a difference here, AJ. มีมีดอยู่ในทรายต้องไปหามานะครับผมว่าเจ๊คนสวยไม่ใส่เสื้อเลยลหรเอาไอสัตว์ผักกูลงเ้าชิบหายแล้วกูเหมือนกับแน่นอนว่าง,งานเข้าแนๆ<อ>่นนนๆครับดูจากเซนแล้วเ้าไอเฮี้ยแกผ้าด้วยเอามีมีดด้วยครับ เอาละกูชบหายเลยครับยกที้หนึ่งเกิดอะไรขึ้นฮนะเอามีมีดอันเดียวไอ้สัสใจเย็นดีจ้านโอ้โหโ,หโอ้โหใจเย็นดีจ้านเดี๋ยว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 เูฆ่ามึงได้ไหมเนี่ยแล้วมีดไปไหนเนี่ยอออเอาดิสัตว์เอามาดิปืนไหมสัตว์ได้ปืนแล้วกู บอกว่าอย่าเล่นดิเทียบอกว่าอย่าเล่นนะเอาเละฮะเอาหาคนนะครับจะมีสัตว์ออกมากับคนเดี๋ยวเก็บกระปืนกันฮะถูกไหมฮะอ่ะเรายกสองลาสัตว์มาดิเจนเกเหมือนไม่มีกระสุนเลยครับเนี่ยเอาเคมาจัดกันมายกสามลาสัตว์ไหนมันอยู่ไหนครับ ี่ไงมึงกูอยู่นี่ดอกกูอยู่นี่ดอกผมได้ยินเสียงเสือครับไปมึงอ่ะไปเอ้าเฮียเสือควยเสือเรียบร้อยครับหนึ่งศพผมน่าจะปล่อยเสือไปฆ่าพวกมันไปเดี๋ยวดูครับให้มันฆ่าเสือมัน ได้ลูกกระสุนเยอะๆอย่างนี้ผมว่าต่อไปนี่ต่อไปนี่ตึงแน่เลยฮะคุณมาลูกคุณมาผมว่าต้องเจองานหนะักเก็บลูกคืนก่อนอ่าเหลือแค่อันสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายโอโ้โห ว่าแล้วว่าแล้วนะอยู่ทางนู้นครับคุยอะไรสวัสดีครับเดี๋ยววะสวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไฟไหม้กูแล้วชนะฮะโอ้โหอะไรวะเหมือนกับเราโดนจับมาบังคับลงมาครับอีผู้หญิงนี่ชื่ออะไรนะอินูโนไม่ได้ใส่ชุดในชุดกูคืนแล้ว w a l k with meYou you tried to kill me and now I'm not you know what มึงพยายามจะฆ่ากูนะเว้ยมึง stop wait here, oh, wait here. Just listen please paul has my family until i know they're safe i'm trapped here doing whatever mm -hmm. pagan wants me to do what does this have to do with me the golden path wants paul dead i need my family safe we can help each other <coughs> They're just being played, like you and เอ้ยผมว่าจะเดินไปดูนมสักหน่อยไม่เห็นมีนมให้ผมดูเลยอ่ามีอารีนาครับดูนี่ครับ ดูโรจิตครับทีนี้ผมมีอะไรให้ไปทําต่อว่ะผมอยู่ที่ไหนครับเมื่อกี้ผมไปที่นี่เนาะเมื่อกลับไปที่นี่ครับมีภารกิจเยอะเลยเดี๋ยวกลับไปทําอันนี้ให้เสร็จก่อนครับบังอาแล้วมันวาร์ปได้นี่วากูขับพอทําไมวะ I still want to shoot you both. Uh, listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here. Look, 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 we're trapped in this bloody country. Like you, are I nicked our passports and they're getting us to fuck our folks. Like you! And we can't go back to India after that incident with the cow. Cows, uh, Right. Cows, uh. Oh, so many cows. hear yeah, there's 10 million hits on YouTube so far. Really? <laughs> was... Okay, look, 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 look. We. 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 We thought no one wanted to parlay. We didn't think she was gonna throw you in the arena naked. Yes, we did. That's why you bet against him. I only technically bet against him. I, I was trying to cover the spread, my old China. He means mate. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out. Which I'm more than willing to split with you uh... 60 40. 40 60. 37. Right. <laughs> just take the whole then <laughs> you catch up, Benny a flip-flopping about. Yeah. Oh, we we're very impressed. With his tackle. With his fighting he it was very gladiated. I would say more 300. I want you two gone. I want you out of my house. I'm taking it back. And if you ever We'll shoot Donald together. It's Yogi. Smoke. Leave. Right. Just just give us a second to pack. Yeah. We're nesters. It's a bit of a mess. <sighs> but first. <laughs> so, what used to be here? One of those thankers? Yes, clever clocks. What happened to it? Now that is a story worth telling. Yeah, drugs, intrigue, danger, it's all there. I just want the short version. Fine, the short version. We were new arrivals in Kyrat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture to to scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to an, uh, a, a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru who his supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shang -La. <laughs> it's like a... The ghost of ancient Kyra. Ancient Kyra? And yeah, it's more like the ghost that never was, so it's like Schrodinger's cat. Schrodinger's <laughs> Kyra? Guys, <laughs> nice. the short version, right? Right, back on track. Um, so the, the guru told us that he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few butts. This was all made possible through a mystical tanka that hung on this very wall. So, what happened to it? Uh, it was torn to pieces and scattered throughout Kyra by persons unknown. Yeah, right. But not to worry. The old geezer sold us a map that ah. led to a cave not far from right, here. A cave with a scary door. Right. Really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain uh, do not enter sort of quality to it. So, where's the map? I think we used it as a rolling paper, but no worries, the, the, the cave is easy to find. You just head west from it. Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place. Oh, yeah, and bring us back a few buds, yeah? I came to chase him, to go เข้าไปครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไหนเออของมาคืนนะนี่ผมต้องไปไงวะมันให้ไปทางนู้นเหรออ๋อขึ้นไอ้หีแสตไม่ใช่ปืนกูอเอาปืนกูมานี้ มึงอย่าเอาขนูกับกาของมึงมาบังอาจมากครับไปเรื่อยเฮ้ยชึบยังกัไงสบร์แมนชนอีกไปเรไปเฮ้ยชึบไปเรื่อยแมนปีนฮะผมได้ได้อ uh ินมีสัตว์สักตัวครับ ไม่น่าจะมีคนแล,ะละ้วล่ะชักลูกซองแล้วตอนนี้มีลิงตุ่นมึกเอาลิงไม่ลิงกูเลยจะเอาลิงมึงไอ้สัตว์ตกไปตายลเลยเนี่ยฮะเผื่อมีคนอยู่ครับลูกซองไว้ก่อนฮัลโหลครับสวัสดีครับมันก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมเลยนะเนี่ยกูมีธนูเต็มเลยเฮียตังมาเก็บไว้ ลูกขนูเต็มแล้วตรงนี้เิครับเอ้าเฮ้ยโอ้กูตกใจคิดว่าโดนอะไรเป็นรูปเสือโอ้โหจับแล้วเมาโอ้เหมือนโดนสายสายเข้าไปในรูปเลยฮะอ๋อเหมือนกลับมาเอา้าเข้ามาในรูปเฉยเลยกู ก็เลยนี่จ้ขายที่มีเด็กฮารมุ่งจลลากข่าเลยบัสมุ่งูดนะท่าเอาทำอะไรครับเนี่ยโมฮันเกลจอยเน,นอร์ชนอให้ผมทำอะไรเควสหน่อยสิพี่ ไม่มีให้ทำอะไรโดดเลยเหรอครับได้เลยจัดไปโอ้โหมึงจงนองน้ำแข็งไอสัตว์ขึ้นมาจากน้าได้แล้ว बहुत क ुก द े่ा

ลาก่อนเออลากอยเสือขาวซะด้วยครับได้มีดมาลํานึงฮะมีดในกำนานโอ้ฟันได้โอเคมาได้บู๊แรกกูก र र ผมต้องได้บูแน่ครับ ผได้ยินเสียงได้ยินเสียงอะไรจำแจมอะไรจำแจมไม่สั์มาอาฆ่าสัตว์ละมึงอะเราต้องฆ่ามันได้เลยอะไรไม่รู้จักเจ๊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 เจที่ล ไอ้เด็กเคนีเชาโดชแมนนี่ไงล่ะมืนเสือเสือแม่งวาร์ปได้หมดสัตว์อา้าวมิล่าหน้าไหมฮะเสือขาวมิลาหน้าปะเนี่ยขี่ไดเปล่าขี่หน่อยสิขี่เส,สือขาวไงมิลาหน้าไอ้หียแล้วเนี่ยอ่า เราล็อกได้ฮะล็อกได้ไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันเมรเจสักิรติคนจัตาอิสปุรานิกผุ้มิคคจัอ๋อนี่มันบุชิดวเนี่ยผิบียาห์วชงิกราห์ของมึงบุชิดโวเครันี่แหิโอ้โหสนิเสือแม่งร้องหนได้เฮียแม่งเสือแม่งโกงว่ะยังไงยังไงไปเลย ไปละนี่แหละมึงอีสัตว์เสียกูร้องหุนได้นะครับอันตีไงอัอน,ตออนตีครับอันตีมาเอาล้วอันตีแล้วฮะอันตีออกดิไปแล้วครับไปแล้วครับอันตีออกแล้ว ต่อสิต่อสินี่แหละสู้มันเอาละมึงกองกองช่วยช่วยช่วยกูช่วยกูนี่ช่วยเลยครับกูนี่ช่วยเลยครับอือหือกูนี่ช่วยเลยครับเรียบร้อยยังรุดมีตัวนึงข้างหลังเพื่อนกูเห็นเอาละฮะไปต่อครับเฮ้ยมีวัน้ก็มีตัวหนึ่งใครวะนั่นหรือเปล่าช่างมันครับ ไม่สนใจไปแล้วสองล่วงล่วงกูไปละมาบวกกันดิมาบวกเร็วมาบวกเร็วมาบวกเร็วผมนี่ถึงไหมครับผมนี่ถึงแล้วดีดีดี w w ดีดีอีกทีหนึ่งแต่มันตีคิวมาก หมดแล้วเป่าหมดแล้วฮะเสื้อขาวกูเสือขาวอยู่ไหนครับเนี่ยเฮ้เสื้อขาวเสื้อขาวหายไปไหนแล้วมาดูินบล็อกอยู่เสือขาวครบอยังฮะครบแล้วแเใสชื้อขาวขี้หน่อยดี สกิลลงสกิลลีฟก็มีอะโดดได้มันตีจ้ะมันมาไม่มาครับเสือผมอะเคลียร์แล้วไปบูให้ตายแหละครับตอนนี้ผมเสือกูเอาเสือกูมาแล้ว สวยครับสวยครับสวยครับสวยมากเสือมากแม่งเสือแม่งอยู่ดีแม่งมาเฉยเลยกูงงเลยยิ้มหักยิ้มหักยิ้มหักดีดีปาบิดหน่อยเร็วปาบิดไปไหนไอสัตว์ปาบิดไหมมีปาบิดไหมดับไฟดับไฟดับไฟก่อนไปไหนมึงจะไปไหนยีดอกขอทีเด่ะมึงเสือเสือเสือกูเสือเสือ โดนไฟเผาแม่งนิ <accurately S 2> ้วหักตะกะเหลือเกินแล้ววะเสือกูอยู่ไหนครับสวัสดีครับขอโทษครับเสือกูตายแล้วครับหรือว่าอันติคูดาวอยู่เกิดบ่อแหละเดี๋ยวเลือดเต็มแล้วเนี่ยโอเคครับเลือดเต็มเลือดเต็มแม่งค่อยเกิดเอาเลยเอาเลยเสือเอาเอากูโดนอีก ไงต่อวะขึ้นข้างบนนั้นฮะผมอยากรู้จริงเขาพูดภาษาอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันกระคางจะบินนะไปเลยลูกสู่ความเวิรงวังอันไกลโพ้นโอ้มาสิมาสิไอ้ปวดอะไรเนี่ยอ้าวอา าทางขนส่งพนละังฮะนี่เราเข้ามาในรูปนะเนี่ยในรูปที่เจออยู่ในถ้ำเนี่ยเอาโฟกเซนี่ไปตามกูกลับมาตอนไหน How'd I get here? Ah! I'm okay. <sighs> uh, he. You walked in holding that banker. Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kip. Yeah. You are in try it? You're speaking a weird language. <laughs> what happened? I don't know, but it was fucking weird. Mm. Was that here when you moved in? Oh, this? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier? No, you didn't. Oh. We did ask for the short version. Right, and we asked you to grab some of that wacky back here, eh? Uh, did you find any? I was a little busy. Right, but That's good. Yeah, yeah, no worries. Y yeah, yeah. <laughs> Next time. But, do come across that, Fanka. Keep us in mind. Right, well, we're off. กับโหเอ็กซียเมนต์ได้แล้วฮะโอ้โหภาพแม่งมีเป็นแสนชิ้นแล้วตอนนี้เอาละครับผมสหรบานี้ก็ขอจบวปดีดีก่อนนะเล่นมานานพอสมควรแล้วเมาครับตอนนี้ ที่เห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยที่จะไม่ลืมกด subscribe ด้วยเพื่อดูคลิปต่อๆไปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นผมก็ไปแล้วนะฮะบ,บ๊ายบายเ,ออเสียงหมดแล้วบ๊ายบาย